มากที่สุดครับ
ได้เงินเยอะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่โอเบน
อยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
เบน เบน ไหนเอาผลกระทบมาดูสิหนึ่งถุง
สวัสดีครับยัง ผลกระทบ
นี่ครับผู้ได้รับผลกระทบสูงสุดนะครับดูหน้าครับดูหน้าครับ ว้า
เยอะ
ว้านะครับกินไอศกรีมนะฮะอันนี้คือผลกระทบที่เขาได้รับนะครับจำนวนหนึ่งถุงถ้วน
ตอนนี้เราจะ
แล้วถามหมูแบนก่อน
ถ่ายเป็นคลิปไว้นะคะเพราะว่าตอนนี้
อันนี้ไปได้มาจากไหนนี่ นี่มาจากไหนนี่
โทรศัพท์สัญญาณของเรานะทำงานไม่ได้เลยนะคะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ
เอามาจากรถเขาแบ่งได้ไหม แบ่งได้ไหม ขอหนึ่งอันเด้อ
ไลฟ์ไม่ได้ดูอะไรไม่ได้เลยนะคะ
หนึ่งอันนะ นี่ครับขอหนึ่งถุง เดี๋ยวแบ่งกันคนละครึ่งเนาะ
สัญญาณตัดหายขาดเลยนะคะ
อันนี้ก็คือผู้ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะดูครับหนักมากเลยครับผลกระทบหนัก
เราก็เลยจะบันทึก ภาพให้ชมนะคะ ตอนนี้คือนาคก็เข้าโบสถ์แล้วนะคะ เข้าทำพิธีแล้วนะคะ
ได้ของขวัญด้วย
รอบวชแล้วนะคะ
อ๋อนี่เป็นของขวัญของบัวบานนะครับนี่ ของคุณเสือนะครับ
ประมาณ100 ล้านนะครับผม
ประมาณ100 ล้านนะครับวันนี้ นะครับก็ไปหา 100 ล้านก็คือว่าไปหาซื้อ100
นี่จะเป็นคุณครูโยนะคะ
กว่าร้านกว่าจะได้นะครับนี่ของขวัญมูลค่า100 ล้านนะฮะไปหาซื้อมันไม่มีสักที100 กว่าร้านนะครับกว่าจะได้นะครับ
ให้โมเมนต์ให้โมเมนต์ให้โมเมนต์เลย
ให้หมูแบนครับผู้ได้รับผลกระทบครับ
แบน
บอกว่าไม่เอาสิลูกไม่เอา เฮ้ย
เฮ้ยถือของไม่ได้เอ็งมีเหรียญน่ะ
เฮ้ยบอกเอาหมดเลยนะ เอาหมดเลยนะครับ
มีเหรียญน่ะเอ็งมีเหรียญน่ะ
โอ้ยเนาะ
แลกกันเอาแลกกันแลกกัน
แลกกันวะเอามาแลกวะ
แลกไหม
ข้างในมีอะไร
ข้างในมีอะไรมีการบอกข้างในมีอะไรนะคะ
เงิน อันนี้เงินมีแต่แบงค์นะนี่อันนี้มีแต่แบงค์อันนี้มีแต่เหรียญเอาอะไร
เอาอะไร
เอาอะไร อ่ะแลก
แลกเรามา
อันนี้มีแต่แบงค์
ไอ้ขาดทุน
เฮ้ยเองคิดเองดีเหรอ
20อันนี้ประมาณ 100
ไปเลย
ไปเลย
โอ้รู้อีกไหม
ไม้เงาไม้เงา
นั่นแหละเห็นเงาหมดเลย โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ ร้อนครับตอนนี้รู้สึกร้อน รับโชคไหมครับรับโชค
เอาแพนเอาติมไหมนี่
ไหนเงินพี่เล็กมาเกี่ยวเงินพี่เล็กมานี่ไหน
เอา
เงินพี่เล็กเกี่ยวกับใคร
โอ้ยอีน้อง
พีเตอร์มานี่มานี่ มาพี่แซมมาจับให้สักหนึ่งใบ
อืม
นี่เงินแหมพี่เล็กเป็นคนบอกว่าได้ร้อยให้เป็นหมื่นเป็นล้านอะ
เฮ้ยบอลนู่น
เลขอะไร
บอลนู่นบอลนู่น
เช็ดมือหน่อยมันจะเปียกของเขาหรือเปล่า
ไปไหนอ่ะ
เก็บ
เดี๋ยวมันจะเอาออกเยอะนะกู
โอเคโอเคอ๋อ หนึ่งใบพอลูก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 ผมจะเอาทั้งแผงเลยมั้ง
เก็บแล้วเก็บไป มามา
หนึ่งใบหนึ่งใบลูก
เจิมเจิม
โอ้ นี่โอเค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 ขอบคุณครับ จิ้มเอาจิ้มเอาเลยเมื่อกี้
จิ้มพอถ้า
ทุกใบ
ให้จับสงสัยออกยกแผง
นั่นแหละ เลขนี้นะครับ
มันดูบรรยากาศโดยรวมๆนะคะ
พี่เล็ก 12 ล้าน ถ้าได้พี่เล็ก6ผม6โอเคไหม
นิ่งบุญมา
โอเคครับ
ดิวดิว
มีแต่ของจริง
ถ้าไม่ได้ก็แล้วกันเด้อ
เจ๋า
มาปองเลย
ถ้าไม่ได้ก็เจ๋ากันไปเด้อ
ยัดเด็กเซน
มีอะไรถ่ายไหมครับผม
หมดแล้วหมดแล้วจะไปแล้วบอก
กลับบ้านก่อน
ร้อนแหละโอเคครับขอบพระคุณ
รับจีดุงยองแล้วก็รถจุเด้อรถจุรับเนี่ย
ครับผมครับผมครับผมสวัสดีครับ
เรียกมาสวัสดีครับนี่กลับเลยใช่ไหม
ฮะ ดังหา ดังหาคุยอยู่
ไม่ได้กลับเลยหรอกครับจะกลับไปที่อยู่นี่แหละครับอาจารย์ กลับเมืองเลยบ้านเก่า
โทรศัพท์ให้ไลฟ์ไม่ได้เลยนะคะ ดิ้งสัญญาณตัดไปเฉยๆดูอะไรไม่ได้เลย
เพราะว่าเขาไลฟ์เยอะมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็เลยต้องถ่ายเป็นคลิปไว้นะคะ
หมูเบนกับเบอร์ดี้ใครได้เยอะมานี่มานี่
หมูแบนมานี่อย่าช้างอยู่มานี่ลูก
มาเทียบกันก่อนแล้วใครได้เยอะ
โอ้โห อันนี้ไม่ใช่มั้งเนี่ยเก็บอ่ะเบอร์ดี้
มีแต่พวกนี้ใช้เส้นค่ะอ้วนๆอย่างนี้เก็บไม่ทัน
เออ
ไหนไหนมาเทียบกันใครได้เยอะกว่ากัน
เขา อ้าวดูหมูสองตัวเอาเทียบกันซิใครได้เยอะ
โอ้โหหมูแบน ไหนหมูแบน
เห็น
หมูแบนได้เยอะกว่า
สวัสดีครับป้ายังแมนครับสวัสดีครับทางโน้นยังหน่อยว่าสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับจ้ะ
หมูแบนได้เยอะกว่า
สวัสดีค่ะ รอทุเรียนป้าสุกเดี๋ยวป้าส่งมาให้กินเดือนหน้า
โอ้ ไอติมทั้งสองดู เยอะดีไหมครับ
เดือนหน้าสุกแล้ว
เยอะดีใจไหมจะได้กินทุเรียน
เดือนหน้าสุกแล้ว
เอาจูทางน่ะ
น้อง ต้นทุเรียนทางนาโกจังหวัดนา พาเดี๋ยวเราไปดู พิธีการ ทางโบสถ์นุ่นนะคะ
ให้พูดหม้อละ
อื่นมาอื่นไม่ปูถามอื่นมันเตะก้อนมะ อื่นตา
ทำไมมันเก่งจังวะ ฮะ
ใช้เส้นใช้เส้นรุ่นนี้โอ้เก่งเหมือนหมา
อุ้ยเก่งเหมือนหมาเลยเว้ย
ใช่ไหมใช้เส้นใช่ไหมครับ ใช้เส้นอยู่ตรงไหนบนรถเลย โอ้โหใส่ถุงใส่ถุงเอาเลย <laughs> นางไม่ต้องโยนใช่ไหมคะ ตอนนี้คือพิธีการในโบสถ์นะคะ นาคสามองค์
นับดูได้กี่
โอ้ช่องอื่นเขาไม่มีขัดข้องช่องเราไลฟ์ไม่ได้เลยนะ ถ่ายคลิปไว้ ไม่รู้สัญญาณเป็นอะไร
นั่นบอก คนใจ
กินหมูทะครับมีอยู่ครับ
ดมไม่คนลงกันล้างคนเรียนที่โน่นที่โรงเรียนภาษา ไม่รู้อ่ะโอเคเราตัดหลอน
โอ้เดี๋ยวคนขโมยถุงเด้อนั่นวางไว้น่ะ
เดี๋ยวครับตัดหลอนกัน ไปมานี่ไป ข้าวเหนียวเก็บเรือน ป้านั่งกินกัน ป้าพวกเรา นั่งเดี๋ยว เอาไปอยู่นู่นป้า ป้าไปเขาว่าหลวงตาไหม แต่ไม่เพลงอะเพลงเบื่อ เอ๊ะ ไปทำให้กู
บวชเนนก่อนนะครับ
บวชเนนก่อนเหรออ๋อ
บวชเนนแล้วก็
ขั้นแรกบวชเนนก่อน
เสร็จพิธีบวชเนนนะครับ บวชเนนเสร็จก็ ตอนเช้ามาถ่ายพระสวง บิณฑบาตซีโยจ้าครับอนุโมทนาสาธุครับ
อืม
ครับดูถึงครับ
อันนี้มันโบสถ์มันเตี้ยไงก็เลยเห็นทุกอย่าง <laughs> ปกติโบสถ์เขาก็จะสูงกับมิดชิดกัน อันนี้คือโบสถ์เก่าโบสถ์โบราณนะคะก็เลย นาคก็จะอายนะคะเราไปส่องไปส่องไปส่องเหลือเกิน เขาก็ต้องให้นุ่งก่อน ตอนนี้ช้างก็บางเชือกก็เริ่มทยอย กลับแล้วนะคะ ด้านหน้าแขกก็ยังอยู่ยัง นะคะ อ๋อพ่อนาคแม่นาคอยู่ด้านนี้นะคะ สดเหรอ ก็สดได้ของเราสดไม่ได้เลยเหรอ น็อกเลย สัญญาณน็อก ต้องขออภัยนะคะสัญญาณเราน็อกเลยนะคะไลฟ์ไม่ได้เลยนะคะกราบขออภัยด้วยนะคะ เป็นเพราะโทรศัพท์หรือว่าเป็นเพราะสัญญาณก็ไม่รู้นะคะก็เลยต้องอัดคลิปให้ชมนะคะ
นี่ก็อยู่หลายช่องนะครับ หลายช่องมาไหนครับ ช่องไหนครับช่องไหนครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ หน้ามือกับ ซีด้วยครับถึงมือมาเลยครับช้างก็เยอะนะครับ นี่ก็รอให้ พระของเราแต่งตัวเสร็จก่อนนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศข้างนอกกันก่อนช่วงนี้นะครับ
ห่มสบงอยู่นะคะตอนนี้ ไงก็ ต้องขออภัยนะคะ ตอนนี้ไลฟ์สดไม่ได้เลยอัดเป็นคลิปให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามในช่องด้วยนะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะคะ หนึ่งกระดิ่ง <laughs> โอ้หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ใกล้ถึงสะพานแล้วครับสะพานก็ยังครับ เห็นเจ๊อยู่ครับ
แต่ยังไม่กลับนะครับ มาครับ
เดี๋ยวเราจะลองดูโทรศัพท์เราก่อนนะคะ ว่าจะไลฟ์ได้หรือยังนะคะ ต้อง ฝากช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ